สบายดีจ้าพี่น้องสวัสดีตอนสายๆนะคะสวัสดีสิบเอ็ดโมงที่บ้านสวนนะคะ ต้นอันนี้แต่มันงามพี่น้องจะเบิ่งนะ เบิ่งกันแต่โกเบื่อมันเริ่มแตกนะ จักหน่อยก็เต็มก็ จักหน่อยก็เต็มก่อนี่ก็สำสีงามเลยนี่ นี่ใบนางนะ เบิ่งบ่เบื่อผมเลย แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมพอ หน่อมันขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง หน่อมันกำลังเริ่มแตกเต็มนะ กำลังเริ่มเขียวงาม แดดแดดพี่น้อง แดดเราก็ไม่เคย หยุด แล้วกรรไกรมาสอบก็ เนี่ยพอมันงาม ลืมขาตั้งกล้องอยู่เฮือนอำมาลา ลืมขาตั้งกล้องอยู่เฮือนอำมาลาก็เลยเอาขาตั้ง เอาไม้เซลฟี่ถ่าย อ่า เบิ่งงามบ่พี่น้อง เบิ่งสำใดก็บ่เบื่อในความงาม นี่ค่ะ สวยไหมคะ ต้นพริกกระสุ ใส่เบิ่งมุมสี่ต้น หนึ่งสอง สาม สี่กระถาง สวยงามมาก สี่กระถาง ลมพัดแล้วมันดังเอสัญญาณการขโมย เดี๋ยวสิไป ไปดูแลต้นมะพร้าวให้มันโตเร็วๆก่อนนะคะเพราะว่า ไทยเกาหลีก็ โพดว่างาม ไทรเกาหลีเขียวๆพี่น้อง เขียวสวยงาม ต้นไม้มันกำลังเริ่มแตกมันกำลังเริ่มงามหมด ไทรเกาหลีก็กำลังเริ่มแตก สูงท่วมหัวเลยนะคะ ไทรเกาหลีผู้ค้า สิมาดูแลมะพร้าว สิขยายออก มันพวาน ฝุ่นมันอยู่ฝุ่นมันอยู่แต่ในรอบๆนี่ปุ๊บพอฝุ่นอยู่ในแต่ในรอบๆนี่ปุ๊บแล้วมันนี่ หากมันสิบ่เดินแล้วต้นมะพร้าวมันสิใหญ่ซ่า มันก็สิไปหากินแต่อาหารเนาะแต่อยู่ในจ่อๆเขาก็สิ ขยายออกกว้างๆให้มันได้หากมันได้กินอาหารทั่วถึง มันก็สิได้ใหญ่เขาเจ้าว่าแต่ในการมะพร้าวหกเดือนก็สิประมาณนี้แหละมันบันดิต กำลังเริ่มสัตว์ ผู้ เรียงกันเลยสายไปพว ลมพัด ลมพัดสัญญาณกันขโมยดังสนั่นอยู่ แล้วประมาณบ่ายสามสิไปวันเกิดบ่าวอ้อยเป็น ผักหอมกำลังออก ส่วนหอมนี่ก็กำลังงามนะคะ ผักแพรว ผักบุ้ง บาต้นไม้มันกำลังงาม กำลังเขียวกำลังงาม ต้นอันนี้ก็กำลัง ใหญ่ไปไว ที่จริงไอ้ตอนไอ้ สิเบิดแดดมันยังมีแค่บอกกี่ต้นนะนี่วันนี้มันเอาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วมันสัตว์เลย ต้นดอกมะลิ มะลิซ้อน มะคุงก็กำลังแตกดอกใหญ่คือจะได้ ฟนางบำรุงแหละให้มันอันนี้ มะลิซ้อนกำลังเป็นพุ่ม ผ่านฝน สิบแปดฝนสิบแปดนา มันราในใจสิ่งดี ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนกะเห็ดนะคะ คอยถือเสียมเกี่ยวเอาไปใส่วะ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็น เห็นหากบักผ้ามันขยายอะพี่น้อง แดดจริงๆเลย ต้องถางหญ้าออกด้วยนะคะ แดดเด้ แดดเนาะ แดดจะแสบกระโต ปลูกแล้วก็ต้องดูแลดีๆ จะได้กินเร็วๆ เนาะ เขาบอกว่า สองปีก็เป็นหมากแล้ว ว้าแดดจนแสบกระโต ออนไลน์โทรศัพท์สิระเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ฝากบรรยากาศซับนี้เลยนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ มันฮ้อน โทรศัพท์สิระเบิด